ยกได้สักทีไม่งั้นก็ไม่มีพื้นที่ใช้งาน
งานนี้เป็นงานจัดระเบียบท่อน้ำและวางระบบท่อน้ำใหม่ให้ลูกค้างานนี้อยู่ตำบลท่าสายอำเภอเชียงรายจังหวัดเชียงราย
โดยงานนี้นะครับลูกค้าอยากให้จัดระเบียบและวางระบบท่อน้ำบริเวณนี้ใหม่ทั้งหมดเพราะเนื่องจากของเดิมดูไม่สวยงามและไม่เหมาะสมกับการใช้งานด้วยครับโดยสิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับก็คือการจัดระเบียบท่อน้ำอย่างไงก็ได้ให้มีพื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้น และก็ใช้งานง่ายและสบายตาด้วยครับก็ถือเป็นโจทย์ยากพอสมควรนะครับสำหรับหน้างานนี้เพราะเนื่องจากว่าพื้นที่มีจำนวนจำกัดมากๆนะครับทำให้ผมและทีมงานเนี่ยต้องใช้เวลาในการออกแบบค่อนข้างนานพอสมควรกว่าจะหาจุดที่ลงตัวได้นะครับผมและทีมงานก็ขยับแล้วขยับอีกนะครับจนได้จุดที่ลงตัวถึงจะเริ่มทำงานตามแผนที่วางไว้ครับและในความโชคดีในหน้างานนี้นะครับคือลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้นะครับลูกค้าเพียงซื้อไว้ยังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างและปรับปรุงอื่นๆอีกเยอะเลยครับทำให้ผมและทีมงานนะครับมีเวลาคิดในการที่ออกแบบระบบ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าให้ได้มากที่สุด โดยการติดตั้งผมก็จะทำเป็น 2 ระบบนะครับโดยระบบที่1เนี่ยเราจะใช้น้ำจากตัวปั๊มน้ำครับระบบที่ 2 ในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือปั๊มน้ำเสียก็ยังสามารถใช้น้ำประปาได้ปกติครับซึ่งเป็นระบบ standard อยู่แล้วที่ผมทำกันตลอดทุกหน้างาน โดยการออกแบบผมก็จะระบบวาล์วต่างๆนะครับขึ้นไปติดอยู่กับผนังหรือกำแพงของตัวบ้านลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามองเห็นและใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับเพียงแค่นี้ลูกค้าก็สามารถใช้ระบบน้ำหรือมีพื้นที่ใช้สอยบริเวณนี้มากขึ้นแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ